ผมอยู่บน New Nissan Almera 2023 นะอันนี้เรามาลองให้ดูนะครับว่าพอมันเป็น model year ใหม่แล้วเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเราขอลองเร่งแซงทีนึงนะตรงนี้ เหยียบเต็มร้อย เนี่ยคุณดูดิ มันก็เดี๋ยวตรงนี้ลองเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ 80 ดูนะ เนี่ย นะเปลี่ยนเลนทีนึง เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ผมเคยขับเปลี่ยนเลนทีนึงไป เนี่ยโค้งตรงนี้ไปหน่อยดิโอ้โห เติมไปได้ความเป็น 3 สูบคุณผู้ชมคือเวลาจอดติดไฟแดงแล้วเราเข้าเกียร์ D แล้ว cruise control เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะถ้ามันจับ blind spot อยู่แล้วเราเปิดไฟสูง 3 2 1 ไปเนี่ยแล้วด้านหลังคุณผู้ชมนี่น้องฮาร์ดคาเนส <laughs> เดี๋ยวไปดูรีวิวนะที่ช่องคาเนสด้วย น้องน่าจะชำแหละยับเหมือนกันคันนี้ ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับ New Nissan Almera จะบอกว่า New หรือจะเป็น Minor Change แล้วแต่จะเรียกนะ แต่หน้าใหม่เพิ่มออปชั่นสีใหม่ภายในมีการ ปรับเปลี่ยนใหม่เล็กๆ น้อยๆนะครับราคาค่าตัวยังไม่รู้นะ แต่คันนี้คือตัวท็อป VL นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์นะครับอัตราทดต่างๆ คือเดี๋ยวเราลองขับไปดูว่ามันจะเปลี่ยนจากเดิมหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นเราจะพาชมภายนอกกันก่อน สิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาของรุ่นนี้คืออะไรด้านหน้าดีไซน์ใหม่โลโก้นิสสัน CI ใหม่นะครับโลโก้นิสสันตรงดุมล้อใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมกล้องด้านหน้าเพราะเขามีตัว lane departure แจ้งเตือนแต่ไม่ดึงกลับ ไฟหน้ามี auto high beam มาให้แล้วด้วย แล้วก็ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบเหมือนเดิม กระจังหน้าใหม่ภายในบุนุ่มมากขึ้น ตัว Cruise Control เพิ่มเติมมาแล้วแต่ไม่ Adaptive นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรนะครับ 3 สูบเทอร์โบเนาะ ก็สเปคเดิม 100 แรงม้า 152 นิวตันเมตร เกียร์เป็น Xtronic CVT นะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam Disc Brake คู่หน้าด้านหลัง Drum Brake เหมือนเดิม นี่คือภายนอก เนี่ยล้อถึงบอกว่าขัดใจมาก ล้อตัวท็อปเหมือนเดิมเลยสเปคของเขานะครับ คือตัว 195 65 R15 นะครับ ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ตรงนี้ V-Motion ตัดออกแต่เขายังบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ V-Motion เหมือนเดิมเป็นโครเมียมนะ ชุดโคมไฟหน้า แล้วก็โลโก้นะฮะนิสสันเป็น CI ใหม่นะมีแผ่นปิดเพราะเขามีระบบแจ้งเตือนการชนนะครับ แต่ ไม่ได้แบบว่าเป็น Adaptive นะครับ ล้อเหมือนเดิมนะมือจับเหมือนเดิม กระจกเหมือนเดิมนะครับอะไรเหมือนเดิมหมดเลยดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การกรุเหมือนเดิมนี่ ส่วนด้านหลัง LED ยังไม่เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับโลโก้อะไรต่างๆ นานาแบบนี้ ส่วนสีเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนเยอะแล้วหลายคนน่าจะชอบกัน กุญแจใหม่มาแล้วสำหรับนิสสันนะฮะเราจะคุ้นชินกุญแจเม็ดข้าวมาหลายปีแล้วแหละตั้งแต่มาร์ชยัน GTR เหมือนกันหมด กุญแจใหม่เป็นแบบนี้แล้ว เพิ่มเติมฟังก์ชันสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกดล็อกหนึ่งที กดลูกศรค้าง มีมาแล้วนะฮะช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องการปรับนะฮะอากาศนะฮะโอเคแต่มันยังล็อกรถอยู่นะเวลาจะขึ้นรถคุณก็ยังต้องปลดล็อกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ภายในมีการบุใหม่ นี่ หน้าจออะไรเหมือนเดิมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปลองขับแบบคร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวมีโอกาสเราจะลองขับจัดเต็มให้ดูนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอเอเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปลองขับนะครับเบื้องต้นนะ New Nissan Almera VL กันดูซิว่าการขับขี่ต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ โอเคคุณผู้ชมเปลี่ยนมุมกล้องที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่บน New Nissan Almera 2023 นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นตัว Minor Change ก็ได้นะแต่หลายคนอาจจะบอกว่า New หรืออะไรแล้วแต่แต่ผมมองว่าปรับไม่เยอะอะนะแต่ครั้งนี้ผมว่ามันคุ้มค่ากว่าเดิมมากขึ้นเพราะว่า Airbag 6 ลูกให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจากเดิมเนี่ยตัวเริ่มต้นมา 2 ลูกใช่ไหมแล้วก็ Cruise Control มีมาให้แล้วแต่ไม่ Adaptive นะแล้วก็ Lane Departure มีมาให้แค่แจ้งเตือนแล้วก็สั่นที่พวงมาลัยเท่านั้นนะครับคือไม่ดึงกลับนะส่วนเครื่องยนต์ส่วนเกียร์ส่วนช่วงล่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ภายนอกเนี่ยมีการเพิ่มสีใหม่มานะครับเป็นสีออกแนวแบบเทาเทานมฟ้าๆแบบเนี้ยนะครับรวมไปถึงกระจังหน้าดีไซน์มาใหม่แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น V Motion อยู่นะครับเครื่องเบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ100 แรงม้า 152 นิวตัน เกียร์เป็น Xtronic CVT ช่วงล่างก็ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะ ดิสเบรกยังแค่คู่หน้านะครับยังไม่ได้เพิ่มเติมมาแบบ 4 ล้อนะครับด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่ซึ่ง ก็เป็นตัวเลือกละกันราคาเรายังไม่ทราบไงว่าที่เขาเพิ่มเติมมาประมาณนี้ราคามันเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่เพราะว่าวันที่มาขับกับวันที่รีวิวนะครับยังไม่เปิดตัวนะครับราคาเรารู้พร้อมกันแหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปงานเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับภายนอกสีตัวถังใหม่มีการตกแต่งด้านหน้าใหม่โลโก้นิสสัน CI ใหม่ที่ผมมองว่ามันแบนกว่าเดิมว่ะผมว่าผมชอบตัวเก่ามากกว่านะแต่ก็อย่างว่านะผู้ชมพอมันเป็น CI ใหม่มันก็บ่งบอกถึงความเป็นอะไรใหม่ๆนะครับและปัจจุบันในนิสสันที่ทำตลาดในไทยตอนเนี้ย CI ใหม่ของโลโก้จะมีแค่ Almera ตอนนี้นะแต่ในอนาคตมันเปลี่ยนทุกรุ่นอยู่แล้วแหละแล้วแต่ความชอบนะครับส่วนภายใน มีการเพิ่มเติมการบุนุ่มแผงประตูทั้งตอนหน้าและตอนหลังแต่มันเป็นการบุนุ่มที่มันไม่ได้เปลี่ยนแผงประตูนะ มันเอาแผงประตูเดิมเนี่ยแต่มันแปะชิ้นเข้าไปเพราะฉะนั้นคุณสังเกตเห็นไหมว่าไอ้รอยต่อตรงเนี้ย ระหว่างแดชบอร์ดกับตัวแผงประตูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับแผงประตูมันจะยกขึ้นมาเพราะมันแปะเพิ่มเติมเข้าไปมันหนากว่าเดิมว่างั้นเถอะ นะแต่เขาก็บอกแล้วไงว่ามันบุนุ่มมากขึ้นนะครับก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่าตัดสินใจอย่างไรแผงแดชบอร์ดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนสีก็ลองดูนะผมมองว่า Nissan Almera เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่หลายคนชื่นชอบเพราะว่าคู่แข่งตรงรุ่นมันคือ City Turbo นะครับ segment เดียวกัน CC พอๆกันนะครับ 1.0 ลิตรเหมือนกันแต่แค่เรื่องเทอร์โบเรื่องการระบายความร้อนมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง นะครับส่วนอัตราเร่งเนี่ยที่ผมลองมานะผมรู้สึกว่า ต้นมันพอๆกันแต่ปลายเนี่ย City 1.0 เนี่ยดีกว่าจัดกว่าพอสมควรเลย นะครับโอเคนี่เบื้องต้นคุณผู้ชมนะครับการใช้คันเร่งนะฮะแล้วก็เรื่องพวงมาลัยเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยล้อก็ขนาดเท่าเดิมลวดลายเดิมด้วยซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมมองว่า มันเรียบไปอ่ะสำหรับการเป็นตัวท็อปอ่ะตัวท็อปมันควรจะได้อะไรที่มันดูมีมิติกว่านี้ นะอันนี้มันเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นหรือเป็นตัวกลางมากกว่าใช่ไหมแต่อันนี้คือตัวท็อปนะแต่ลวดลายมันก็เรียบๆนะมันควรจะเป็นแบบ diamond cut หรือเป็น two-tone หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่นะแต่บางคนบอกซื้อไปผมไปแต่งเพิ่มอยู่แล้ว โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองอัตราเร่งนิดนึงตอนนี้ความเร็วประมาณ80นะเปลี่ยนเลนทีนึง เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ผมเคยขับตัว Almera เนี่ยผมรู้สึกว่าพวงมาลัยมันเบาไปแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างวอกแวกพอเกินสัก90เกิน100อย่างเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้ลองเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ80ดูนะ อาจจะด้วยถนนตรงนี้ที่เขานะฮะพื้นผิวมันเป็นแบบ กันลื่นอยู่แล้วอะนะเดี๋ยวเราไปลองตรงถนนที่มันเป็นเรียบๆทีหนึ่งละกัน ไป เนี่ย แต่ช่วงอัตราเร่งช่วงอะไรผมว่าผมไม่ค่อยมีข้อกังขานะ0 ถึง 100นะมันมาเร็วอยู่แล้วนะครับมันเป็นเครื่อง 1.0 โบที่กระฉับกระเฉงเนี่ยขับในเมืองออกตัวนะครับการเหยียบคันเร่งส่งต่อเนี่ยมันใช้ได้แต่แค่ความเป็น3สูบคุณผู้ชมคือเวลาจอดติดไฟแดงแล้วเราเข้าเกียร์ดีแล้วเราเหยียบเบรกค้างไว้การสั่นสถานขึ้นมามันเยอะกว่า4สูบอยู่แล้วซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบ นะครับและอันนี้เป็นรถใหม่ด้วยนะคือถ้าเกิดใช้ไปยาวๆเนี่ย 3-4 ปี 5 ปี รถตัวรถเริ่มมีการเสื่อมเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะสั่นสะท้านเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองหักตรงนี้ดูนะ ตอนนี้ความเร็วประมาณ 80 นะครับ speed ใช้งานผมว่าการเก็บเสียงมันก็ มาดังเหมือนกันนะ จากกระจกบังลมหน้าจากบริเวณ พื้นนะครับแล้วก็เสียงรบกวนจากยางต่างๆเนี่ยอันนี้คือยางใหม่ติดรถด้วยแล้วก็เรื่องของแรงดันลมยางเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคือมาจากโรงงานแบบนี้ตามสเปคเลย เนี่ยสัก 60 ผมว่าพอได้อยู่แต่สักเกิน 80 ขึ้นไปเนี่ย ลมเริ่มวนนะฮะด้านล่างนิดหน่อยแล้วเหมือนเดิมคืออันนี้เรามาลองให้ดูนะครับว่าพอมันเป็น model year ใหม่แล้วเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างซึ่งผมจะลองใช้ดูนะเป็นครั้งแรกที่เขามีตัวนะฮะตัว lane departure ออกนอกเลนแจ้งเตือนแต่ไม่ดึงกลับ นะครับครั้งก่อนไม่มีนะตัวก่อน minor แล้วก็ cruise control เนี่ยนะครับไม่ adaptive ใช้งานอย่างไรพวงมาลัยฝั่งขวากด1ทีเสร็จปุ๊บหน้าจอขึ้นเป็นสีขาวนะครับยังไม่เริ่มใช้งานนะระบบจะเริ่มใช้งานต่อเมื่อเรากดคำว่าเซตปุ๊บเนี่ยเรากดตอน60มันก็ล็อก60เราสามารถเพิ่ม ความเร็วได้นะ speed limit เนี่ยเราจะเพิ่มเป็น100ก็ได้แต่แค่มันไม่แปรผันตามข้างหน้ามันไม่ใช่ adaptive เพราะฉะนั้น เวลาขับทางไกลขับไปต่างจังหวัดถ้าเห็นทางโล่งยาวๆเรากดใช้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดขับในเมืองเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับเนี่ย blind spot ก็มีมาให้กล้องรอบคันก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งผมมองว่าออปชันที่มีมาให้ตรงเนี้ยมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คู่แข่งตรงรุ่น City อย่างเงี้ยเขาไม่มีนะ blind spot อย่างเงี้ย Honda เนี่ยไม่ยอมใส่มาให้สักทีเดี๋ยวเราขอลองเร่งแซงทีนึงนะตรงนี้ คุณดูดิ ระยะหน่วงของคันเร่งที่มันจะต้องเหยียบฟรีทิ้งไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยเนี่ยดู เนี่ยดูอัตราเร่ง ดูซ้าย ล่อนเหมือนเดิมนะครับพูดตรงๆสัก100เนี่ยพวงมาลัยจะรู้สึกว่าวิววิวแล้วเปลี่ยนเลยนิดนึงไป เนี่ย แล้วด้านหลังคุณผู้ชมนี่น้องฮาร์ดคาเนส <laughs> นั่งเงียบๆฮาร์ดบอก <laughs> เดี๋ยวไปดูรีวิวนะที่ช่องคาเนสด้วยน้องน่าจะชำแหละยับเหมือนกันคันนี้น้องบอกเตรียมพูดอยู่แล้ว <laughs> นั่งมาด้วยกันนั่งมาด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวกลับรถเราลองตรงนี้ดูนะความเร็วประมาณ80แล้วกัน โค้งตรงนี้มาหน่อยดิ โอ้โห เติมไปได้อยู่นะครับคือเครื่องใช้ได้แต่ผมว่าหน้ากว้างล้อมันเล็กไปอ่ะแล้วก็ช่วงล่างมันแบบ เอาเป็นว่าขับเป็น city car ดีกว่าจะเอาไปซิ่งจะเอาไปบู๊ผมว่าไปทำช่วงล่างไปเปลี่ยนล้อไปเปลี่ยนยางหน่อยนะครับแต่ standard จากโรงงานผมว่าเรื่อง output เรื่องอัตราเร่งมันใช้ได้อยู่แล้วแหละมันคล่องตัวจากเครื่อง100แรงม้าอยู่แล้วนะครับมันมาไม่กังขาอยู่แล้วแล้วก็โหมดสปอร์ตอยู่ที่คันเกียร์เหมือนเดิมซึ่งอันเนี้ย ใครที่ซื้อไปแล้วใช้ไปสักระยะหนึ่งบางคนยังหาโหมดสปอร์ตไม่เจอเลยนะผมว่ามันซ่อนเนียนไปหน่อยอะอยู่ตรงฐานเกียร์ตรงเนี้ยบางคนแบบยังไม่เจอเลยพี่โค้ชมีโหมดสปอร์ตเลยมีกดที่คันเกียร์ตรงเนี้ยแล้วมันจะขึ้นโหมดสปอร์ตสีเขียวเล็กๆตรงเนี้ยขออนุญาตใช้โหมดสปอร์ตเร่งทีนึงเหยียบเต็มร้อย เนี่ยคุณดูดิ มันก็กวาดอยู่นะ100 110 120เปลี่ยนเลนที่1 3 2 1เนี่ยคุณดูดิ <laughs> ท้ายออกสไลด์สไลด์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราลองให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าตัวรถมันเป็นยังไงแล้วก็ความครบครันมันเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าซื้อไปใช้เป็น city car นะครับแอร์แบ็กเยอะขึ้นมี cruise control มี lane departure นะครับแล้วก็มี wireless charge นะครับมันก็น่าจะคุ้มค่าขึ้นแหละแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมก็ประมาณนี้ละกันวันนี้มาคร่าวๆเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมจะเอาไปลองจัดเต็มไปลอง0 ถึง 100ไปลองในพื้นที่ประจำให้ดูอีกทีนึงรวมไปถึงอัตราบริโภคน้ำมันอันนี้เรามาเอา feel เรามาเอาความแตกต่างว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนี่ย blind spot ทำงานไวดีนะ เปิดไฟเวลามันมีเซ็นเซอร์จับอยู่ด้านหลังนะครับมันแจ้งเตือนตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยนะฮะมันก็รู้แหละว่ามุมอับสายตาเป็นไงเนี่ยเห็นป่ะถ้ามันจับ blind spot อยู่แล้วเราเปิดไฟมันจะแจ้งเตือนนะครับ ใช้ได้ใช้ได้แต่เหมือนเดิมนะครับ feel ช่วงล่างไม่เปลี่ยนอัตราเร่งไม่เปลี่ยน นะครับแล้วก็เรื่อง handling เรื่องอะไรต่างๆผมว่ามันพวงมาลัยมันก็ระยะฟรีมันวิววิวเหมือนเดิมเนี่ยดูนะ เหยียบเต็มร้อยไปเนี่ยคุณดูดิ แต่กวาดเร็วอยู่นะครับเนี่ยเสียงเครื่องเหมือนเดิมเลยวีดอย่างเงี้ยตั้งแต่ตัวก่อนแล้วผมรู้สึกว่าเวลาเหยียบเต็มรู้สึกมันมีเสียงอะไรวิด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 เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน โอเค นะครับเปลี่ยนเลนด้วยความสูง3 2 1ไปเนี่ย ล่อนๆอ่ะผู้ชมดูเข้าเมืองตรงนี้ไป หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาไวๆเพราะว่า เดี๋ยวมีโอกาสเอาไปลองให้ดูอีกทีนึงนะครับอันนี้เรามาเอา feel แรกแล้วกันว่ามันต่างกันไหมหลายคนอยากจะทราบไงว่า 2023 หน้าใหม่เพิ่มออปชั่นสีใหม่ อะไรต่างๆนานาใหม่แล้วมันต่างไหมผมบอกเลยไม่ต่างนะครับมันแค่เพิ่มออปชั่นแล้วก็เพิ่มเติมความคุ้มค่ามาเท่านั้นเองนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปกับ New Nissan Almera นะครับ 2023 ตัว VL นะราคาไม่รู้แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาผมว่ามันก็คุ้มขึ้นแหละไปติดตามทุกช่องทางด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ